สวัสดีครับ วันนี้มาพูดคุยเรื่องภาพถ่ายย้อนแสงนะครับ ว่าเราจะทำอะไรกับภาพถ่ายย้อนแสงได้บ้างนะครับ อย่างภาพนี้นะครับ ผมถ่ายด้วยกล้อง อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ นะครับ ด้วยเลนส์ตัวนี้เลนส์คิดติดกล้องนะครับ ก็ถ่ายย้อนแสงแล้วก็วัดแสงที่ท้องฟ้าให้ท้องฟ้า เอ่อ วัดแสงพอดีให้ฉากหน้าเนี่ย แบบเราเนี่ยก็จะมืดลงไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยิงแฟลชนะครับ เพื่อที่จะอยากได้เงาดำแบบนี้ตอนที่ถ่ายนะครับ จริงๆก็มีอีกใบหนึ่งที่ยิงแฟลชนะครับ เดี๋ยวให้ดูก็ได้ อ๋อไม่ใช่ อ่า ภาพนี้ครับ ภาพนี้ตั้งค่ากล้องเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราเปิดแฟลช หัวกล้องเนี่ยครับ แฟลชเล็กๆนะครับ อัดเข้าไปแบบเราก็จะเห็นไหมมีแสงสว่างขึ้นมาชัดด้านหน้าชัดขึ้นมานะครับ คราวนี้มาดูสนใจที่ภาพนี้ดีกว่า ผมว่ามาลองมาดูว่าไอ้ภาพย้อนแสงเนี่ยเราทำอะไรกับเขาได้บ้างนะครับ ไปที่ Lightroom เลยครับ ไปที่ Lightroom แป๊บนะ Lightroom Lightroommobile เป็นแอปฟรีนะครับ ถ้าจะใช้แบบเสียตังก็จะได้ฟังก์ชันเพิ่มเติมมา แต่โอเคแล้วแหละ ตรงนี้ผมว่าแอปฟรีก็ยังยังโอเคได้ ว่าเราทำภาพเพื่อที่จะลงโซเชียลเนี่ย เหลือเฟือครับ อ่ะ มาดูเลยนะครับว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมลองอันนี้เลย ไม่ต้องทำอะไรครับ อัตโนมัติไปก่อนนะครับ อัตโนมัติด้านล่างลองดูกัน จึงก็ให้ น่ะ ยังไงครับ ฉากหน้ามาเลยเห็นไหม ไม่ อืม ครับ นี่ แค่ไม่ต้องทำอะไรครับ แค่จิ้มอัตโนมัติเข้าไป เห็นไหมครับ ก็ภาพนี้ก็ถือว่าสว่างขึ้นมาแล้วก็นำไปใช้งานได้ แต่ว่าผมไม่ไม่ชอบภาพแบบนี้ครับ ภาพถ่ายก็แล้วแต่สไตล์นะครับ ว่าใครจะชอบแบบไหน ผมเล่นให้เขาเป็นเงาดำแล้วก็ฉากท้องฟ้าเป็นสีน้ำเงินดีกว่า ลองดูว่าจะเป็นไปได้แค่ไหน เพราะว่า เอ่อ <coughs> ไฟล์ก็อย่างเงี้ยครับ ดูว่าเราจะขุดได้แค่ไหนนะ ผมเริ่มจากการมาที่แสงแล้วก็ลดเงาก่อน ลดเงาเพื่อให้ฉากหน้านี่ เอ่อ ดำไปเลยครับ ให้เข้มไปเลย เสร็จแล้วขอเพิ่มไฮไลท์นิดหน่อยสิ จะมาไหม ได้อยู่ โอเคครับ เสร็จแล้วผมจะเล่นกับสี เดี๋ยวขอเอาเงาลงมาอีก ให้มืดไปเลย ขอเล่นกับสีหน่อย สีนี่ลองดูที่อุณหภูมิสีก่อนนะครับว่าจะทำให้ท้องฟ้าเป็นสีน้ำเงินเพิ่มขึ้นได้ไหม อ้าว มันพอได้สีน้ำเงินเพิ่มขึ้น โอเคครับ อยู่ที่เรานะครับ ถ้าเราอยากได้แบบเหลืองก็ได้นะ ดูนี่อารมณ์เหลืองๆด้านหลังนะครับ โอ้ สีทอง อันนี้เป็นสีน้ำเงิน โอเคนะ ต้องดูน้ำเงินอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็ไม่พอใจ ยังไม่พอใจนะ ลองทำต่อครับ ไปที่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ไปที่ mix นี่ mix เสร็จแล้วไปจิ้มที่สีน้ำเงินหรือสีฟ้าดูก่อน เดี๋ยวขอ ขอแสงสว่างก่อน ขอ แตะปุ่มนี้แล้วกัน แตะปุ่มตรงกลางนะครับ ตรงกลางเป็นสัญลักษณ์ตุ่มๆเนี่ย ผมเอาแสงสว่างดีกว่า มันเป็นสีไหน โอ้ สองสีเลย เอาลดแสงสว่างลง เสร็จแล้ว ความอิ่ม เดี๋ยว จิ้มไปตรงไหนแล้วก็เลื่อนขึ้นเลยครับ ให้ยามาครับผม มาได้ครับ แต่จะดูหลอนๆไหม ไม่หลอนเท่าไหร่ครับผม ได้เลยครับ นี่แหละที่เราต้องการ โอเค เสร็จแล้ว พอ mix สีได้อย่างนี้แล้วนะครับ ผมก็ เดี๋ยวออกจากหน้า mix สีสิ เอาตัว mix สีเอาจิ้มนี้ออกเสร็จแล้ว เสร็จสิ้น mix สีเสร็จ ขอเล่นกับไฮกับไฮไลท์พวกนี้หน่อย เกลี่ยสีหน่อย มาที่ไฮไลท์เดิน ไฮไลท์ เราจะย้อมไฮไลท์ได้ไหม เดี๋ยวเลื่อนนี่ก่อนนะครับ ย้อมไฮไลท์ให้เหลืองได้ไหม พอได้นิดหน่อย นี่ น่าจะโอเคแล้ว ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วครับ โอเคแล้ว เสร็จสิ้นไปเลย เรียบร้อยครับ ได้ภาพที่ผมอยากได้แล้ว ภาพถ่ายก็เป็นศิลปะนะครับ อยู่ที่เราจะดีไซน์นะ นี่ อันนี้เนี่ยที่ผมอยากได้ แล้วผมก็ export ออกไปสิครับ จิ้ม export ออกไป แล้วก็เขียนแคปชั่นเท่ๆ ให้ผู้คนมากดไลค์ กดไลค์กัน ครับ พบกันคลิปหน้านะครับ แล้วก็หากสงสัยหรือว่าสนใจหรือว่ามีปัญหาเรื่องงานถ่ายภาพงานถ่ายวิดีโองาน ปรับแต่งภาพตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็ ส่งข้อความมาสอบถามได้นะครับ ที่เพจอย่าไว้ใจช่างภาพนะครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้านะ สวัสดีจ้ะ